สายมูต้องรู้ การขึ้นไปขอพรเขาคิชฌกูฏจะมีอยู่สามจุดที่เราจะต้องขึ้นไปสักการะบูชา มีจุดไหนบ้างมาดูกันค่ะ ก่อนอื่นก็จะมีรถพาเราขึ้นไปตีนเขา หลังจากนั้นเราก็จะเดินเท้าขึ้นไปก็จะเป็นบันไดไม้ปูนสลับกันไปพร้อมกับโขดหิน จุดแรกที่เราจะต้องไปสักการะบูชาคือประตูสวรรค์ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยนามให้ชัดเจนพร้อมกับขอพรได้หนึ่งข้อ สิ่งสำคัญเดินขึ้นไปแล้วห้ามหันมามองด้านหลัง เมื่อเราเดินผ่านประตูสวรรค์จุดที่สองก็คือถ้ำฤาษีบูชาหมากพลูแล้วก็ผ้าห่ม ไปทำพิธีตามพระท่านบอก หลังจากนั้นเดินตามทางเดินขึ้นบันไดไปจะเจอจุดที่สามก็คือหินอุบาท บริเวณนั้นก็จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่สองที่ พระจะเป็นผู้นำพิธรรมพิธีกรรม ขอให้ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยนามให้ชัดเจน พร้อมพรที่จะขอหนึ่งข้อนำทองพลอยไปแปะที่รอยพระพุทธบาท พร้อมไปสัมผัสหินอุบาท เพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเอง แต่ถ้าใครอยากจะเดินไปต่อที่ผ้าแดงก็ไปได้นะคะ